ขมมาลำขมมาลำ ให้เขาขวยก่อนมันบ่หอม กินแบบบ่อายพี่น้องนะ อืมอืม
เพิ่มหาไผโกมานำเราเนาะ
กราบสบายดีสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะหลังจากขึ้นมาแตะเกี่ยวข้าววันนี้ สิมาเฮ็ดกินพี่น้องไอ้ซื้อซีนมาแต่ซิโน่พุ่นแหละ เดี๋ยวมาลาบพุ่นนะอยากกินลาบซีนนะ เบิ่ง นะพี่น้อง สมมุติซื้อซีนสองแสน เนี่ยซอยได้ครึ่งหนึงแล้ว นี่ เบิ่งตัวนี้ท่านได้ซอย ตัวนี้ซอยแล้ว สิลาบ สิลาบสุกบ่แม่นลาบดิบหรอก อ่าสิเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ว้าเด้อ จักแม่นหยังเป็นหยัง เฮ็ดกินข้าวสิลาบสุกสู่กันกินพุทางพ่อแม่น้องเข็มก็เพิ่นนอนพักผ่อนอยู่ตารางพุ ทางนี้ก็สิซอยลาบสิเฮ็ดลาบสู่เพิ่นกิน มื้อนี้ดีท่อเกี่ยวข้าวบ่มีแดดมื้อนี้ บดมื้อนี้ลมข้าวนอนคักปานหยังพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะมาพ้อกันอยู่ไร่อยู่นามื้อนี้พี่น้องเนาะสบุญก็ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บ่ได้ออกไปข้างนอกเด้อเนาะมีทาง ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาว่าให้สบุญไปให้น้องหมวยเนาะก็ได้แล้วแต่ว่ายังบ่มีเวลาไปให้เพิ่น มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาเจ้าของเฮ็ดกินก่อนเพราะว่า ทางครอบครัวน้องเข็มเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอย หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วคันมันบ่ค่ำก็สิลงไปเกี่ยวต่ออีก ถ้ามันค่ำก็สิบ่ได้ลงเนาะ ว่าเพิ่นมาฮอดก็มันสวยบ้านอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ่งฟักก่อนให้มันมุน ต้มกินแหน่ เพิ่นก็มาแต่กับครอบครัวเพิ่นแหละบ่ได้มีคนอื่นมานำดอกสิให้เพิ่น ไปถามคนอื่นอยู่ ยังตอนบักใหญ่เด้ อิ่มอยู่บ่อันนี้ซ้ำนี่มึงดูป้าพอบ่นี่ เนี่ย
อีกแม่นบ่
ฮะบ่พอบ่
บ่ได้มีเสียงอีกจังน้อย
อืมโอเคใส่อีกจักหน่อยว่าซั่นยันบ่พอกิน ซอยอีกก่อน โอ้ผ้าก็บ่เข้าแท้อันนี้ ซอยไปก่อน โอ้ต้มเครื่องนอกเครื่องในก็อยู่พุ่นแหละ ขออนุญาตลุกขึ้นก่อนจักบะ อยู่เถียงหน้ากับฟ้าเถียงกับแปลนกลางป้างก็ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่หูฟ้าขาดเนาะ <laughs> สิพอซอยอีกตอนนี้เบิ่งทางป้าต้มอันนี้เบิ่ง เพิ่นต้มเครื่องโม่มืดแท้อันนี้พู ลวกยังนะ
อ่าน
ตับก็ลวกเอา บ่ได้กินสุกอะนะบ่ได้กินดิบ มืด เถียงไห้เถียงหน้า หนาวว่าคือห่อหัวคักแท้
หนาวลมพัดผม
ลวกอีกลวกอีกบ่ทันสุกได้อฮะ นะ ไข่ข้าวคั่ว เพชรเบิ่ง ใส่หยังแน่เด้ลืมแล้วปะจ๊ะ คนก่อนพี่น้องลาบบ่แม่นลาบดิบลาบชุก อือ ป้าเถียงกันซ้ำม่งหมู หิวข้าวได้ได้นี่ ช่องจับไก่เลย ใช้อันนี้นะ ใส่เจียวขมเพิ่นก่อน ซื้อเท่าได หึ
สิบกว่าพัน
เบิ่งใส่กัน เจียวอันนี้เพิ่นเนี่ย ใส่เจียวขมก่อน บ่แม่นลาบดิบเด้พี่น้องเอ้ยลาบสุก <laughs> กระซ้ำตำโพด อย่างถงเพี้ยบ่ได้ใส่ใส่แต่บี อืมก็หอมแท้ไอ้พี่ เป็นไงเป็นตาแซ่บวะ คือผงแท้ หมอน้ำมาใส่บ่ปะ ซิมก่อน อืมแซ่บอร่อยครับ ขมมาลำขมมาลำ ให้เขาขวดก่อนมันบ่หอม ให้เขาขวดหลายๆมันจังหอม บักเผ็ดอีกก่อน บ้าเด้อกระปุก คือบ่มีน้ำแท้ป้า
ใช่บ่
บ่บ่ใส่กะยา
เอามันผงมันตรงไหนเด้อ ใส่ตรงไหน
อืม นะเดี๋ยวน้ำมาใส่จังหน่อย
ครับ
อืมอืมแซ่บอร่อย อืมเต้าเบิ่งเนี่ย ก้อยเอง เอามือแท้น่ะ
มาให้เห็นดิบกับบ่เห็นดิบ
บ่บ่กินดิบกินแดนดอก อืมไปลงไปกินอยู่พุ่นแหละเบิ่งซีมกัน
ไม่กินนี่ต้องกินเตี้ยเฮา
อืม
เอาบ่น้ำสดมันเตี้ย
อืมแล้วบ่
บอกบ่น้ำมัก
พ่อไปเบิ่งพ่อกันตอนกินปะ โอ้ยต้นข้าว
ต้นข้าว
เออได้สบายดีลูกใส่น้องเข็มเด้
น้องเข็มนั่งไป
อื ม พี่ แซ่บแซ่บอะ แซ่บแซ่บนัวนัวโอ้ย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 อ้าวอะ บ่ได้เห็ดดิบได้กินสุกมันจังบ่แพ้สุขภาพ
เลย
ลงมากินอยู่ตารางเพราะว่าอยู่เถียงมันหก กินอยู่รุมมันจังเย็น ยังได้แช่อยู่บ่
เลยแซ่บ
น้องเข็มไปทางไหนเด้บัดนี้นะ อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยลงมือได้น้องเข็มสบายดีเด้อล่ะ โดยมาเด้อกินข้าวเด้อทางน่ะ เออมากินข้าว มาได้แม่ เออข่อยนั่งวิ่งเดียวก็ได้ข่อย เอาให้เด้อข่อยได้ผักเทียม โอ้กระแรงไปแล้ว ใช่บ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกัน อือฮึ นั่งกันใช่ อืม สุกน้ำเค็มบ่ต้องห่วง เทียมน้อง
เราก็เห็นอยู่ว่าเนาะ
อืม
นับรถ ทำแบบ
เข้ากันแบบ
กินตับมันมันจังพลอยนะเห็นบ่มีตับอยู่
ดับมันกระโดดแล้ว มันไม่ได้กินเนาะ
ข้าวบ่กินดิบ กินแบบบ่อายพี่น้องนะ อืมอืม
เพิ่มหาไผโกมาเราเนาะ
มันจะมั่งหัวมัน
มั่งแล้ว มั่งคือ
อืม ลมเห็นไหมน้อง ข่าวลม อืม ประกาศ อืม คือมาพร้อมกันใช่ไหมรถปั้นเข้าก็มาไป อืม มันนี่หิวข้าวแห้งพี่น้องที่ว่าท่านมาชื่อ
ง่ายโดบ่
หืม
ง่ายโด
ยังละ อืม ตัวผู้จับหย่อเลย อืม หืมไงลูก
ดิบบ่
หืมบ่มีดิบนะสุก
ลุกลุกกินแล้ว
แม่บุญขวเลย อืม อืม พอบ้านเพิ่น โมเพิ่นจะมาปั้นข้าวบ่มากินข้าวน้ำซ้ำผู้ มากินข้าวคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ทุก อืม อืม
เดี๋ยวเอิ้นนะเลย
อืม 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 แม่นบ่ มาแม่กินข้าวกินแล้วบ่ ป้าผู้ผู้เพิ่นมาอืมกินข้าวอืมพี่น้อง
ตอน
บ่อยากเข้ากล้องบ่ให้เข้าดอกมันบ่ลมนี่ กล้องค่อยน้อยๆนึง <laughs> อืมพี่น้องนะ
เอาเลยปลุกให้ไปปัดมาเต้า
อืม
เขาปลูกข่อยแล้วข่อยจะไปเก็บเอา
เห็นไหมลูกกดครับป้า
กินข้าวอิ่มก่อน แต่พ่อเก็บเรื่องทางนะ
ยังไปบอกเพิ่นก่อน
ก่อนข้าวบ้างค่อยจับมันก่อน
อืม
มาขาวทางนี้แล้วก่อน
พี่น้องที่ว่าโอ้จับบุญก็กินนั่นแท้มึง
เขาปลูกเขาเก็บขึ้นไว้หันบ้าน
มาห้างพี่น้องเหรอ
เออไม่ได้โก
เตรียม
เฮ้
อืมอืม
บ่ใหญ่บ่ตอนนั้น
ใหญ่แน่เนาะสิกินตัวก่อนเขาก็บ่เข้าปั้นเนาะ
กินก็ย่างไปบอกเพิ่นก่อน ใครก็สิเอิ้นแวบๆอยู่นี่เนาะ อืม
บ่เขาก็บ่ทันปั้นเพื่อเขาสินั่นเอ้ย
อืม อืม
เบิ่งกันเด้อ
อืม จะบ่กินบ่มันตัวผู้ น้ำตัวผู้ คำหน่อยบ่แซ่บ อืม <laughs> อายบ่เค็ม อายกล้องบ่ อืม ต้มข้าวให้อายบ่ลูก <laughs> ของแท้ โชคชัยบ่สบายอยู่เทิงพู
สบาย
พี่ นอนอูแหละวินหัวกูเชื่อ บ่ถือกับอูอ่ะ
ของเธอแล้ว
อืมมาว่าปะ
เออไปหาพระตังพระอย่าง
อืม อืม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  กินนี่ล่ะอืม โชคชัยบ่กินแล้วแบบ
หาพระตังข่าวเนาะเพื่อนเนาะ
อืม อืม
ฝนตกมาจับท่านกัน
อืมอิ่มไหม
เราให้กินข้าวลงมาเก็บ
มากินนะแม่มากินน้ำกันพี่ มาแม่ อืม
นั่งเหมือนกัน
อืมอิ่มแล้วแบบ ยัดใจยัดใจพี่น้องเอ้ย อิ่มไหม
มาบ่เชียวน้ำแซ่บนะ เชียว น้ำแซ่บมาบ่
ยังได้เพิ่นสิตั้งบ่อนได้นี่
น้ำแซ่บนะ
บ่แล้วบ่มีซ้ำ
บ่แม่นน้ำจิ้มมันเนาะ
อันใดเด้บ่มีบ่
โอ้ยเบิดแล้ว
โอ้ยทำไมก็ซื้อมาพะเตรียมเลย
ปวดตัวว่าบ่อยู่บ่มา
มาเลยแม่เซียวมากินนะ
มาฮะ
มีแต่บ่น้ำกินค่ะ
มึงยังอยู่บ่
เข้ามา
มา สบายดีกล้องเด้อ
เฮ้ย
ฮะบ่เห็นกล้องบ่
โอ้ สบายดี
ตลกนะ
เนาะ เดี๋ยวว่า
จักผู้ใดบ่จักผัวผู้ใด กินอีกละยืนกินได้ปะ
เอาแบบทหาร
อ่ะข่อยอีเนี่ยอ่ะมานั่งหมองนี่ก็ได้เนาะ
ตักลีมาหน่อยอันนี้ งามเลยมันใหญ่มานี่
เหลือง
เนาะ อิ่มไปทั้งนึง
มากูบ่ได้เรื่อง ว่ากรรมกรเป็น
กินอิ่มเลยเนาะอ่ะตามสบายเด้ออิ่มแล้ววันนี้เด้อ โดยอ่ะให้เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวสิปิ้นไปทั้งพุ่นก่อนโอ้เพิ่นกำลังสิตั้งเครื่องเนาะ อ่าเด้อ มาพอดีทั้งนี้ก็มาเกี่ยวเข้า โอ้ เพิ่นสิตั้งหม่องใดเด้บัดนี้ โอ้โห อืม ได้มองแล้วบ่นี่ หาหมองตั้งเนาะ อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวสบุญสิจบคลิปซะก่อนเนาะคลิป เดี๋ยวสิถ่ายคลิปตอนที่เพิ่นปั้นไห้เครื่องอันนี้สิบ่บ่คือกันกับอัน เครื่องมาปั้นรุ่นนั่นเนาะตอนนี้ข้าวดอทั้งหน้าสบุญนี่เกี่ยวแล้วแล้วล่ะให้เพิ่นเอาเครื่องมาปั้นให้อีกเพราะว่า มันสิบ่มีหม่องไว้มันบ่มีแยง เออมันบ่มีแยงก็ต้องให้เพิ่นมาปั้นให้อีก อันนี้คือข้าวดอยังข้าวกลางกับข้าวงั้นบาดนี่ อันนี้เพิ่นกำลังสิตั้งเครื่องอยู่เนาะไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญศิลาพี่และน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี